สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งบ้านครับมื้อนี้บ่าวแต้มพารวยครับสิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาติดตามตัวเลข แนวทางความฝันของป้าน้อยเนาะครับเนาะ ป้าน้อยฝันแม่นครับท่านผู้ชมครับสำหรับงวดที่แล้วนี่เนาะครับเนาะ ป้าน้อย ก็เข้าเต็มๆจังๆเนาะครับเนาะ หกหนึ่งหกว่าซั่นครับ กับหกหนึ่งเนาะครับเนาะ ป้าน้อยเพิ่นให้เนาะครับงวดที่แล้วนี่ครับเข้าเต็มๆจังๆครับพี่น้อง มางวดนี้เฮาก็มาตามต่อคือเก่าเนาะครับเนาะกับป้าน้อยฝันแม่นครับ ตอนนี้บ่าวแต้มเดินทางมาถึงบ้านป้าน้อยแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกันว่าป้าน้อยสิให้แนวทางความฝัน พี่น้อง เอฟ ซี ตัวใดเนาะครับงวดนี้ครับไปติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ ป้าน้อยนั่งถ่าอยู่พุ่นละครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันครับ
สวัสดีครับป้าน้อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าน้อยสวัสดี
สวัสดีค่ะป้าน้อย
สวัสดีครับป้าน้อยสวัสดีครับ
ค่ะ
ตามด่วนป้าน้อยครับ เอฟ ซี อ่ะงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะคำถามมันตัดเลนก็ถือว่ามาจังๆครับตัดเลนจังไดก็ถูกล่ะครับ เอฟ ซี หกหนึ่งหก หกหนึ่งหกครับหกหนึ่งครับคุณแม่เพิ่นมักหกหนึ่งนี่มักเลขตัวนี้ครับ แต่มันก็เป็นตัวกลับเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาก็บ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี ก็ ให้รวยต่องวดครับตามต่อป้าน้อยประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับครับคุณป้าของเฮา ฝันดีอีกแล้วเนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะ
แนวทางครับสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ฝันคืนแรกก็ฝันว่า อั่น มีคนเกาะขี้หินขึ้นมาหาแล้วเห็นแต่มือเพิ่น
เอียงก่อนนะครับ
เห็นมือเพิ่นเกาะ คือจั่งเกาะขี้หินมาจั่งซี้นะ
เกาะขี้หินปีนก้อนหินขึ้นมา
จ้าปีนก้อนหินขึ้นมา
อืมครับ
บัดนี้แต่ข้างนี้บ่เห็น เห็นข้างเดียวนะโผล่ขึ้นมาจั่งซี้นะ มาเกาะจั่งซี้นะ
เกาะอยู่ไสล่ะครับหน้าผาบ่ครับหรือจั่งใด
น่ะ มันบ่รู้คือกันแต่ว่าเป็นกองหินน่ะนะเป็น
โอ้กองหิน
เป็น อั่น หินเป็นชั้นชั้นอยู่นะ จักเป็นหยัง ก็เพิ่นก็อยู่จั่งซี้นะ หยุดอยู่จั่งซี้ล่ะ แต่มันขาวขาวอะนะ เออ
เกาะสี่นิ้วบ่ครับคุณป้า
ค่ะ สี่นิ้ว เห็นสี่นิ้วนะขาวขาว
อืม
แต่ว่าเคยฝันจั่งซี้ขาวขาวมันสิเป็นหนึ่งนะ
โอ้
สี่หนึ่งบ่ สี่หนึ่งหนึ่งบ่ หรือหยัง นี่แหละ ตัวนี้คือคำแปลนะ
เห็นเห็นแต่มือบ่ได้เห็นตัว
บ่ บ่ได้เห็นตัวแล้วก็บ่รู้ว่าอิหยัง รู้แต่ว่ามือนะ
เป็นมือคนนี่บ่ครับ
เป็นมือคนมันสีขาวขาวนะเกาะอยู่
โอ้
อืม
บัดนี้ก็เลยว่า โอ๊ย จั่งใดน้อว่าสิแปลว่าจั่งใดล่ะแนวนี้เห็นแต่มือว่า มื้อรุนก็มาบอกแหน่ว่า
อัน เดี๋ยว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 ครับอันกองกองหินกองใดครับสองกองนี่กองนี่บ่
บ่บ่บ่ กองจักอยู่หม้องใดบ่รู้
โอ้บ่แม่นกองอยู่ในบ้านนี่
บ่จัก
บ่บ่ บ่รู้ว่ากองหินอยู่หม้องใด
อืม
หินเป็นชั้นนะ คนก็คือจั่งเพิ่นปีนขึ้นมาจั่งซี้นะเห็น
เป็นสั้นขึ้น
ค่ะ เป็นชั้นขึ้นสูงขึ้นจั่งซี้นะ
สูงขึ้น
เพิ่นก็ปีนปีนขึ้นมานะ
อ๋อ
ปีนเห็นมืออยู่แต่ว่าเพิ่นมาหยุดมือข้างเดียวจั่งซี้
โอ้
เออ นี่ล่ะ
สี่นิ้ว
สี่นิ้วจั่งซี้ แต่มันขาวหมดเลยเดะนิ้วนี่ ขาวเบิดทั้งสี่นิ้วเลย
โอ้ครับ
แต่ว่าเคยฝันแต่ก่อนว่าขาวก็คือหนึ่งเนาะ เห็นบ่ตลอดเลยว่าขาวนี่คือหนึ่ง
ค่ะ
บ่ได้ยินเสียงเว้าเสียงหยังบ่ครับ
บ่ บ่ได้ยินหยัง บัดนี้ว่า โอ๊ย อิหยังคือจั่ง อั่น จั่งซี้สิแปลว่าจั่งใดน้อ บ่รู้ว่า มื้ออื่นแล้วมาบอกใหม่เอาโตโตมันแหน่เด้อ ก็เลยว่านะ บัดไปฝัน ไปฝันว่า โอ๊ย จักแม่นมันยากน้อ ให้จั่งใดก็บ่อันนี้เพิ่นว่า เอามือมาเพิ่นน่ะ เพิ่นก็เลยปั้นให้สองปั้น ปั้นยาวยาวเดะ ปั้นบ่สั้นแต่ว่าสีดำ เคยฝันเห็นสีดำก็ศูนย์เนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะ มีสีดำสองก้อนอยู่ในมือนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นมาเข้าฝันอีก
มาฝันอีก เพิ่นก็ว่าโอ๊ย
เห็นโตบ่ล่ะครับบาดนี้มาเข้า
บ่ได้ยินแต่เสียงเสียงผู้หญิงล่ะ
โอ้ยินแต่เสียง
เออ
กระซิบข้างหูเลยบ่ครับ
ค่ะ เพิ่นก็ว่า โอ๊ย จักแม่นยากแท้น้อ เพิ่นว่า เอามือมาเบิ่งเพิ่นว่า ก็เลยเดมือให้เพิ่น เพิ่นก็เลยปั้นก้อน
ครับ
จักเป็นก้อนหยังนะยาวยาวสองก้อนเท่านี้ล่ะ ใส่ขวางๆนะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็น มันเป็นก็ดำก็บ่แม่นดำออกสีน้ำตาลนะ ยาวยาว
ครับ อืม
นั่นล่ะ ก็เลยสิว่าจั่งใดบัดนี้
ให้คุณแม่แหล้วครับแปลให้
บ่
เนาะครับ เอฟ ซี
อั่น
เพราะว่าคุณแม่แปลแม่น
ก็ตอนนั้นก็แปลว่า
เอาเอาตัวตัวมือเกาะก้อนหินก่อนครับ แปลตัวนั้นก่อน
นั่นล่ะ ก็แปลตอนนั้นก็ว่า สี่หนึ่งหนึ่งบ่
เอาสี่หนึ่งหนึ่ง
ว่านะ เออ เพราะว่ามือก็สี่นิ้วหั้นนะ
ครับ
ครับ
บัดหนึ่ง หนึ่ง เอาเป็นหนึ่งอะนะ
เมื่อสี่นิ้ว
สี่หนึ่งหนึ่งบ่ว่า
ก้อนหินบ่บ่บ่แปลเป็นหินห้าหินหกบ่ครับ
บ่ตั่ว บ่รู้แหล้ว
เกาะก้อนหิน
เกาะก้อนหินก็เห็นแต่มือเนาะ
กองกองกับเก้า ครับ
บ่ เอ้า แต่
หรือจั่งใด
แต่ว่าติ
ครับ
บ่รู้แหล้วเห็นแต่มือหั้นนะ เห็นแต่มือขึ้นมาสี่นิ้วเนาะขาวขาว
เอาเอาตามคุณแม่ อันป้าน้อยของเราว่านั่นล่ะครับ
อืม เพราะมือก็สี่นิ้วนะความคิดนะค่ะ
มือก็สี่นิ้ว อืม
นั่นล่ะ ก็แปลตัวนั้นล่ะ
ครับ
สี่หนึ่งหนึ่ง
บัดนี้ ค่ะ
ครับ
บัดนี้คืนที่สองมาอีกเพิ่นว่าโอ๊ย
เอา เมื่อสี่นิ้วสี่หนึ่งหนึ่ง
อ่า บ่รู้แหล้ว รู้แต่ว่า
เอาครับเอาตามคุณแม่เลยครับ
บัดนี้ คืนที่สองมาอีกเนาะ เพิ่นว่า โอ๊ย เว้าหยังก็มันยากแท้น้อ เพิ่นว่าเอามือมาเบิ่ง เพิ่นน่ะ เพิ่นก็เลยปั้นมาให้หั้นนะ
เป็น
ปั้นเป็นก้อนยาวยาวล่ะ แต่บ่กลมนะ
ครับ
เป็นแท่งยาวๆครับ
เป็นแท่งยาวยาวแต่ก็ ก็คิดว่า แท่งยาวยาวนี่คุเทื่อถ้ามัน มันดำ มันก็สิว่า ก็สิว่าเป็นศูนย์ แต่อันนี้มันออกสีน้ำตาล เป็นเก้าบ่ แต่ว่า อั่น เป็นเก้าก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้จั่งซี้นะ
เป็นแท่ง แท่งยาวๆสองแท่งก็หนึ่งหนึ่งคือเก่าล่ะครับ
เออ นั่นติล่ะแต่
ก็เข้ามันสองแท่ง
สองแท่งแต่มัน
มันกลม
มันก็บ่ดำอะนะ โอ้ เออ มันก็บ่ขาว
มันเป็นแท่งยาวๆนั่น
มันแท่งยาวยาวนี่ล่ะ ขวางในมือนี่ล่ะสอง
ก็เลขหนึ่งแหล้วครับแท่งยาวๆมือก็ห้านิ้วน่ะ
บ่ ห้า มือก็ห้าบ่ ห้าหนึ่งหนึ่งบ่
ห้าหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้มันก็เข้ากันซื้อขึ้นซื้อลงเนาะครับเนาะ
อืม
หรือว่าจั่งใดครับคุณป้า
นั่นล่ะ บ่ มันอาจสิเป็นเก้าก็ได้ เป็นหกก็ได้นะ เพราะว่ามันขอดหัวก็ได้แม่นบ่ สองตัวนี่
บ่
สองอันนี่นะ
อืม
บ่รู้คือกัน
เอา
แล้วแต่ป้าน้อยสิแปลเนาะค่ะเนาะ
ครับ ให้เราแปลให้
เก้าหยังคะ
แต่ป้าน้อย
เก้าหนึ่งบ่
ป้าน้อยน่ะคิดว่า ห้า ตัวนั้นมันเป็นศูนย์น่ะ ป้าว่าห้าศูนย์ศูนย์คิดเองเดะนี่
บ่ห้า
ตัวนี้แปลเองคิดเองนะเออ
ห้าศูนย์ศูนย์
เอาเขียนลงครับห้าศูนย์ศูนย์
แม่น ค่ะ
เอาตามที่คุณป้าเพิ่นเบิ่งให้นั่นล่ะครับ
นั่นล่ะก็เบิ่งว่าเป็นจั่งซี้ล่ะว่า ก็ฝันบ่ยาวดอก
ครับ
<laughs> สามตัวจั่งได้หลายเนาะครับคุณพ่อ
เออ
ตัดเลนห้าศูนย์นี่ครับนี่ ตัดเลนห้าศูนย์หรือว่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
สิบบาทหลายๆเลย
ครับห้าหนึ่งหนึ่งห้า
หาหนึ่งนำบ่
บ่ต้องก็ได้ครับเอาตามคุณแม่เพิ่นว่าคันถ้า เอฟ ซี สิแปลเอาก็คือหนึ่งหนึ่งกับห้าหนึ่งมันก็เข้ากันอยู่ในนี้แล้วนี่
ค่ะ ก็หนึ่งหนึ่งหั้นล่ะเออ
วนเวียนอยู่ในนี้ล่ะ
วนเวียนเนาะ
ครับ
เอ
อืมอายุจักปีล่ะ
ก็นั่น
นี่ครับนี่หันละ
ครับคุณป้าน้อยครับคุณแม่
หกสิบสองค่ะ
อายุหกสิบ หกสิบสองปี
ค่ะ
ครับฝันว่าได้ขึ้นก้อนหินเป็นเป็นเป็นกองไว้
เป็นกองไว้แต่บ่รู้คือจั่งเป็นหน้าผาอยู่หม้องใดหม้องหนึ่งนี่ล่ะ
นั่นล่ะ อืมๆมันไต่ขึ้นมาเลย
ไต่ขึ้นมาเลย
โอ้
ได้
แต่
มือ
ขึ้นมา
มื้อแรกสิฝันไป ไปน้ำยืนเดะ
โอ้
ค่ะ
ไปน้ำยืน
ครับ
บนมือผีเขมรบ่ล่ะแม่ใหญ่
บ่นะ
เนาะคุณพ่อ
ไปหยังครับ
แนวเห็นแต่มือเนาะ
คะ
ไปไปหยังครับแม่น้ำยืนครับ
อั่น ไป ไปเล่น
โอ้
ไปหา
ไปเรียน
แม่ป้าอยู่พู้นนะเพิ่น
ครับ
พ่อใหญ่น้าบ่าวเพิ่นมาชวนไปเป็นหมู่เพิ่นนะไป
อืมครับครับครับ
อือ เห็นแต่ทหารล่ะเต็มอยู่เนาะ
โอ้เห็นทหารอีก
โอ
เต็มอยู่ล่ะแล่นแต่ว่าบ่
้ ครับ
บ่ได้จอดนะ
ครับ
ครับ
รถเพิ่นแล่นกลับไปกลับมานั่นล่ะ
ฮ้วย บ่ทันได้หนีบ่ครับทหารเดี๋ยวนี้
อั่น บ่ บ่ เขาบ่ได้เป็นแคมป์เขาแล่นนำทางอะนะ
โอ้ครับ
ใส่รถไปรถมาก็นั่นล่ะ รึฝันเกี่ยวกับน้ำยืนบ่ว่าไป ก็ไปพู้นแหล้วไปตีนภูตูมุกพู้นแหล้ว
อืม
เขาเจ้าไปเฮ็ด เก็บเห็ดปวกมากำลังขึ้นเด้อเห็ดปวก
ตัวเลขก็ได้มาแล้วครับ เอฟ ซี
ค่ะ นั่นล่ะ
ตัวเลขเนาะครับเนาะเอาถือนะครับคุณป้า
ค่ะ นั่นล่ะก็ตัด
สองตัวนี่ครับตัดจังใดล่ะคุณป้า
โอ้ ก็ตัดหนึ่งหนึ่งนี่แหล้ว
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เนี่ยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามอยู่ได้ เอฟ ซี
ค่ะ
ครับเพราะว่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่บ่ได้ออกมาหลายงวดแล้วครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งนี่เนาะครับคันถามมักเลขเป๋าก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับกับคุณป้าบังออนของเฮาโอ้ยป้าน้อยครับขอโทษขออภัยป้าน้อยครับนี่งวดที่ผ่านมานี่ก็เลขคล้ายๆกันกับตัวเก่าเนาะครับเนาะ
ป้าน้อย
ค่ะ
นี่ชุดเก่าก็ให้หกหนึ่งหกนะครับมันก็ออกหกหนึ่งครับ เอฟซี
หกหนึ่งหก
ครับ
ถ้าซื้อเป็นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยถ้าซื้อเป็น
นี่มันสิมันสิมาหนึ่งสี่ได้บาทนี่ นี่มาแนวนี้มามาเลขคู่กันแนวนี้นะครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคันถ้ามักก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับคันถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะครับคุณป้าเนาะ
ค่ะ
ให้หามาให้เพื่อเป็นแนวทางเอาไปสิถามหยังอีกครับ
บ่มีหยังแล้วค่ะ
ครับผมขอให้มีโชคใหญ่ครับป้าน้อยกดไลค์กดแชร์ครับ
ขอบคุณค่ะป้าน้อยขอบคุณ
ขอบคุณครับป้า
เอฟซี
ขอบคุณค่ะป้า
น้อยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้อย
นี่เด้อครับ เอฟ ซี ตัวเลขของป้าน้อยครับ ป้าน้อยครับเพิ่นฝันเห็นมือมือสี่นิ้วครับ มือสี่นิ้วกำลังสิปีนก้อนหินว่าซั่นครับปีนก้อนหินหรือว่าปีนหน้าผานี่แหละครับเห็นแต่มือโผล่ขึ้นมาสี่นิ้วเนาะครับเนาะสำหรับป้าน้อยครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฝันแม่นงวดที่แล้วนี่ครับเข้าเต็มๆจังๆเนาะครับ เอฟ ซี ครับป้าน้อยให้มาครับงวดที่แล้วนี่หกหนึ่งหกเนาะครับเนาะกับหกหนึ่งครับ ปรากฏว่าเข้าเต็มๆจังๆเนาะครับเนาะสำหรับเลขล่างมางวดนี้ครับ ป้าน้อยเพิ่นก็ให้แนวทางความฝันของ เอฟ ซี มาเนาะครับเนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง ครับ สี่หนึ่งหนึ่ง กับ ห้าศูนย์ศูนย์ ครับ ห้าศูนย์ศูนย์ ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับป้าน้อยเนาะครับเนาะ สุดท้ายก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ